ข้อหนะครับข้อใดคือสมการวงกลมที่ผ่านจุดตัดของวงกลม x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองลบ3 x บวก4 y ลบ5เท่ากับ0กับ x ยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสองบวก2 x บวก2 y ลบ6เท่ากับ6นะครับข้อนี้เนี่ยมันเป็นโจทย์สอวนเก่านะเป็นโจทย์สอวนาเก่าซึ่งมันเป็น แนวทางของทหารอากาศจะออกโจทย์แนวนี้อยู่แล้วนะครับถ้าใครที่อยากทบทวนพี่แนะนําให้ไปหาโจทย์สออวนาเก่าๆมาทํานะครับถ้าน้องทําได้คณิตศาสตร์น้องจะไม่มีปัญหานะครับในการสอบเตรียมทหารดอกจันไว้นะนะครับเป็นเรื่องภาคตัดกรวยเหมือนเดิมนะครับเป็นเรื่องภาคตัดกรวยแนะนําให้ไปดูโจทย์สออวนอนะครับเขาบอกว่าข้อนี้เนี่ย มันมีวงกลม2วงตัดกันเขียนรูปให้ดูก่อนนะครับวงกลมทั้ง2วงเนี่ยมันตัดกันแล้วเขาบอกว่าข้อใดคือสมการวงกลมที่ผ่านจุดตัดนะครับเห็นไหมจุดตัดของมันนะครับของทั้งสองวงกลมคือจุดนี้แล้วมีอีกวงกลมหนึ่งมาตัดนะครับโดยที่ผ่านจุดกําเนิดด้วยอ่าผ่านจุด0 0ด้วยนะครับข้อนี้ที่มีสูตรให้นะครับเอาสูตรไปใช้เลย ถ้าเจอโจทย์ลักษณะนี้ปุ๊บน้องใช้สูตรนี้ได้เลยนั่นคือสมการวงที่3จะเท่ากับสมการ1นะครับบวกค่าคงที่คูณสมการ2โอเคไหมครับสมการวงที่3จะเท่ากับสมการ1บวก ถ้าคงที่คูณสรรมการ2นะครับไม่ต้องพิสูจน์อะไรเพิ่มเติมแล้วนะผ่านการพิสูจน์แล้วว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ไวที่สุดแล้วถ้าน้องมาคิดตรงข้อนี้พี่แนะนําให้ผ่านไปเลยนะครับมันจะคิดเยอะมากนะครับมาดูกันครับสรรมการวงที่3จะเท่ากับสรรมการวงที่1สรรมการวงที่1คืออะไรครับคือ x ยกกําลังสองบวก y ยกกําลังสองลบ 3x บวก4 y ลบ5นะครับ บวกด้วยค่าคงที่คือ k คูณด้วยสรรมการที่2ครับ x ยกกำลังสบวก y ยกกำลังสบวก2 x บวก2 y ลบ6นะครับขอแก้ไขน,นะครับตรงนี้เท่ากับ0นะอ่าโอเคไหมครับจะเท่ากับสรรมการวงที่3ทีนี้ครับทีนี้มาจัดรูปนะครับมาจัดรูป นะครับสมการอขออภัยนะสมการ1นบวก k สมการ2จะเท่ากับ0นะครับซึ่งพอบวกกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันคือสมการที่3โอเคไหมครับจำให้ขึ้นใจนะดาวไว้เลยนะครับมีโอกาสนำมาออกอีกสูงมากโอเคไหมครับทีนี้ครับจากสิ่งที่เรากำลังหาเนี่ย สมการเนี่ยมันคือสมการอะไรครับมันคือสมการวงที่3ถูกไหมแล้วสมการวงที่3เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าผ่านจุดกำเนิดผ่านจุดกำเนิดคือจุด0 0นั่นเองนั่นหมายความว่าน้องสามารถนำค่า x เท่ากับ0และ y เท่ากับ0ไปแทนสมการแล้วสมการเป็นจริงนะครับแทนค่าเข้าไปเลยครับ0เท่ากับ ลบห้านะครับตรงนี้เห็นไหมครับมันจะเป็น0ูย์หมดเลยเนาะแล้ว k คูณเข้าไปจะได้เป็นลบห k นะครับเพราะฉะนั้นนะครับค่า k จะเท่ากับเท่าไหร่ครับจะเท่ากับ5้าส่วนลบหส่วนหนั่นเองนะครับเรียบร้อยครับวิธีการต่อไปก็คือน้องนำค่า k นี่แหละ เข้าไปแทนในสมการด้านบนได้เลยนะครับอาจจะดูยุ่งยากหน่อยเนาะแต่ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับลองทำดูเนาะวิธีการครับตอนนี้น้องทราบค่า k เรียบร้อยนะครับก็เอาแต่ละพจน์มาบวกกันได้เลยพจน์แรกครับจะได้นะครับเอาสัมประสิทธิ์หน้าัวแปรมาบวกกันนะ1ครับสังเกตที่พจน์แรก x ยกกำลังสองนะครับตรงนี้คูณลบ5ส่วน6เข้าไปนะครับสัมประสิทธิ์หน้านี้คือ1ตรงนี้คือลบ5ส่วน6นะครับพี่คิดรวบเลยนะก็จะเป็น1 ลบ5ส่วน6 x กยกกำลังสองใครที่ไม่ทันนะครับลองทบทวนดูตามช้าๆนะครับลองกรอแล้วดูตามช้าๆเนาะต่อไปมาดูที่ y ยกกำลังสองครับพจน์หน้าครับสัมประสิทธิ์คือ1เหมือนเดิมนะครับเครื่องหมายบวก1ตรงนี้ครับคูณลบ5ส่วน6เข้าไปก็กลายเป็นลบ5ส่วน6 y ยกกำลังสองนะครับเรียบร้อยต่อไปมาดูกันที่พจน์ พจน์นี้ครับตัวปลายคือ x นะครับจะได้ลบ3นะครับตรงนี้นะครับ2คูณลบ5ส่วน6จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับจะได้เป็นลบ5ส่วน3นะครับตัวปลายคือ x ต่อไปครับ y ตรงนี้ครับแทนเข้าไปบวกสนะครับ ลบส่วน6คูณเข้าไปครับจะกลายเป็นลบ5ส่วน3เปบนะครับจากตรงนี้ครับพน์สุดท้ายที่เป็นค่าคงที่ข้างหน้าคือลบ5ถูกไหม k เนี่ยมันคือลบ5ส่วน6เอาลบ5ส่วน6คูณเข้าไปครับจะได้เป็นเท่าไหร่ครับจะได้เป็นบวก5นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เท่ากับ0ูนย์ โอเคไหมครับต่อมาก็ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับซึ่งข้อนี้น้องๆลองทบทวนกันดูเนาะหาค่าออกมาเรียบร้อยก็ลองเช็คกับคำตอบได้เลยซึ่งคำตอบที่ได้นะครับมันก็คือ x ยกกำลัง2บวก y ยกกำลัง2ลบ 28x บวก 14y นะครับเท่ากับ0นั่นเอง ข้อ6ตอบข้อนะครับลบ 28x บวก 14y ตอบข้อ4นะครับ